วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลพยากรณ์ฉบับสมบูรณ์ของชาวราศีพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันค่ะ
ครับ ชุดนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การดูดวงทั่วไปนะคะ แต่มันคือการสังเคราะห์ข้อมูลจากหลายศาสตร์มาก
ทั้งโหราศาสตร์ไทย ภารตะ และก็สากลเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ เอามาหลอมรวมกันเพื่อหาบทสรุปว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เอ่อ จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวพฤษภจริง ๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาเฉพาะแก่นเน้นๆออกมาเลย
ครับ ให้เห็นภาพรวมและกลยุทธ์ที่เอาไปวางแผนชีวิตต่อได้จริง
ใช่ค่ะ
ซึ่งธีมหลักที่รายงานฉบับนี้สรุปให้ชาวพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือคำว่า วิวัฒนาการเชิงสร้างสรรค์
Constructive evolution
ใช่ครับ ซึ่งมันคือการเอาความอดทน ความนิ่งที่เป็นธรรมชาติของชาวพฤษภอยู่แล้ว มาผสมกับพลังงานของยุคใหม่
ที่ต้องการความเร็ว ความยืดหยุ่น
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการสื่อสารที่ทรงพลังมากๆครับ ซึ่งตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็มาจากดาวเคราะห์ สาม กลุ่มสำคัญเลย คือดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี และก็แกนราหูเกตุครับ
จัดทัพมาเพื่อชาวพฤษภโดยเฉพาะเลย
เอื้อประโยชน์มากๆครับ
งั้นเราเริ่มจากดาวที่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดก่อนเลยดีกว่า ดาวเสาร์ค่ะ
ดาวเสาร์หรือ Saturn นี่คือตัวแปรที่สำคัญที่สุดของชาวพฤษภในปีนี้เลยครับ เพราะในทางโหราศาสตร์ไทยกับภารตะเนี่ย ดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าโยคารักษ์
โยคารักษ์ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคมากเลยค่ะ มันแปลว่าอะไรคะ เป็นดาวที่ให้คุณเป็นพิเศษเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พูดง่ายๆ คือเป็นดาว วี ไอ พี ประจำตัวของชาวพฤษภเลย ที่จะให้คุณแบบมหาศาล แล้วตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ดาวเสาร์จะไปอยู่ในราศีมีน
อืม
ซึ่งก็คือเรือนที่ สิบเอ็ด หรือที่เรียกว่าเรือนลาภะของชาวพฤษภ
ลาภะ ชื่อก็บอกเลยนะคะ โชคลาภ
ใช่ครับ โชคลาภความสำเร็จ เครือข่ายสังคม แต่ว่ากลไกของดาวเสาร์เนี่ยไม่ใช่โชคแบบถูกหวยนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบฟลุกฟลุก
ไม่ใช่ครับ มันคือการสร้างความสำเร็จที่มั่นคงถาวร ที่ในรายงานใช้คำว่า solidify คือการเทคอนกรีตลงไปให้ความสำเร็จมันแข็งตัว ผ่านการสร้างเครือข่ายธุรกิจ สังคมที่มีโครงสร้างชัดเจน เป็นการคบค้าสมาคมเพื่อสร้างพันธมิตรระยะยาวจริง
อ๋อ คือเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการสร้าง connection อย่างมีกลยุทธ์จริง ๆ แต่ในรายงานมีจุดหนึ่งที่สะดุดเหมือนกันค่ะ คือช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลัง
ๆ ครับ กรกฎาคมถึงธันวาคม
ใช่ค่ะ คำว่าดาวถอยหลังนี่ฟังแล้วมันน่ากลัวทุกทีเลย แต่ในนี้กลับบอกว่ามันคือการตรวจสอบสภาพ หรือ audit จากจักรวาล มันดีจริง ๆ หรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คนส่วนใหญ่จะกลัวดาวถอยหลัง แต่สำหรับเคสนี้มันคือเรื่องดีนะ ลองนึกภาพตามนะครับ
ค่ะ
เหมือนเราทำธุรกิจมาดีมาก จนมีคนสนใจมาขอตรวจสอบบัญชีเพื่อจะลงทุนเพิ่ม ช่วงนั้นรายได้อาจจะชะลอลงนิดหน่อย
อืม
แต่มันเพื่อให้เราได้กลับไปดูว่าแผนการเงินเรามีรูรั่วตรงไหนไหม ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้หรือเปล่า มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเลยครับ
อ๋อ แต่เป็นการบีบอัดฐานรากให้แน่นขึ้น
ใช่ครับ เพื่อรองรับความมั่งคั่งก้อนใหญ่ที่จะตามมาทีหลัง แล้วถ้ามองในมุมโหราศาสตร์สากลนะครับ นี่คือกระบวนการที่ดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้าเรือนที่ สิบสอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหมือนการชำระล้างทางจิตวิญญาณ หรือ spiritual shedding
โห
คือในขณะที่โลกภายนอกอย่างเรื่องเงินเรื่องงานกำลังรุ่งโรจน์ โลกข้างในก็กำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบางอย่างที่ไม่จำเป็น เพื่อเตรียมรับวัฏจักรใหม่ในรอบ ยี่สิบเก้า ปีข้างหน้าครับ
เข้าใจเรื่องการปรับฐานภายนอกนะคะ คือการตรวจสอบบัญชี แต่การชำระล้างทางจิตวิญญาณภายในนี่สิคะ ฟังดูเป็นนามธรรมมากเลย ในชีวิตจริงมันจะรู้สึกยังไงคะ จะรู้สึกเศร้า หรือว่างเปล่า หรือว่ารู้สึกปลงคะ
มันคือความรู้สึกที่เริ่มเห็นว่าความสำเร็จภายนอกบางอย่าง มันไม่ได้เติมเต็มเราอีกต่อไปแล้ว อาจจะเริ่มตั้งคำถามกับเป้าหมายเดิมๆ เริ่มอยากใช้เวลาเงียบๆคนเดียวมากขึ้น ไม่ใช่ความเศร้านะครับ แต่เป็นความสงบที่นำไปสู่การตกผลึกทางความคิดมากกว่า
อืม
ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับดาวดวงต่อไปพอดีเลย ก็คือดาวพฤหัสบดี
ดาวแห่งโชคลาภ
ใช่ครับ ที่รายงานบอกว่าปีนี้มีสองเฟสที่พลังงานต่างกันสุดขั้วเลย
โอเคค่ะ จากดาวแห่งความมั่นคงมาสู่ดาวแห่งการขยายตัว ดาวพฤหัสจะทำงานยังไงบ้างคะปีนี้
พลิกเกมเลยครับ โดยเฉพาะช่วงกลางปีนะ ช่วงแรกก่อน คือมกราคมถึงต้นมิถุนายน ดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีเมถุน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรือนที่ สอง หรือกุตุมภะที่แปลว่าการเงินของชาวพฤษภโดยตรง
ตรงๆเลย
ครับ ช่วงนี้คือช่วงสภาพคล่องทางการเงินของจริงเลย เงินหาง่ายมาก คำพูดมีพลังเป็นพิเศษ พูดอะไรก็น่าเชื่อถือ นำไปสู่เงินทอง เหมาะมากกับการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ทุกชนิดเลยครับ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่ว่าเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น
จุดเปลี่ยนจะมาถึงวันที่ สอง มิถุนายนครับ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีกรกฎ แล้วได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุจจุด
มหาอุจจุดหรือ exalted
ใช่ครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวดวงนี้ทรงพลังที่สุดในรอบ สิบสอง ปี และสำหรับชาวพฤษภ ราศีกรกฎคือเรือนที่ สาม ที่ชื่อว่าสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการสื่อสาร ความกล้าหาญ การเดินทาง แล้วก็เพื่อนฝูงพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ มหาอุดในเรือนการสื่อสาร นี่หมายความว่าถ้าชาวพฤษภเป็นคนพูดไม่เก่งมาตลอดชีวิต อยู่ๆปีนี้จะกลายเป็นนักพูดระดับทอล์กโชว์เลยเหรอคะ หรือว่าพลังมันทำงานในรูปแบบอื่น มันเปลี่ยนคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนจากคนพูดน้อยเป็นพิธีกรฝีปากกล้าขนาดนั้นครับ แต่พลังของมันคือการทำให้สารที่เราต้องการจะสื่อออกไป มันมีน้ำหนักและไปถึงใจคนได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อ
ในรายงานถึงกับใช้คำว่าเปลี่ยนสารให้เป็นทอง หรือ turning communication into gold เลยทีเดียว
โห
คนที่ทำงานด้านการตลาด การเขียน การสอน หรือทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดีย ผลลัพธ์ที่ได้จะเกินคาดไปมาก และที่สำคัญที่สุดนะ พลังของมหาอุดตรงนี้ มันส่งแรงไปถึงเรือนที่ เจ็ด
หุ้นส่วน
เรือนที่ เก้า
โชคลาภความสำเร็จขั้นสูง
และเรือนที่ สิบเอ็ด
ความสำเร็จและเครือข่าย
มันเลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งความสำเร็จขึ้นมา คือแค่ลงมือสื่อสารหรือเจรจา ก็มีโอกาสสำเร็จสูงมาก เหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่เราตลอดเวลาเลยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นปีที่ถ้าคิดจะทำอะไรแค่กล้าพูดออกไปก็เหมือนสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แต่ยังมีตัวแปรสุดท้ายที่ดูจะขัดแย้งกันเองมาก คือแกนราหูกับเกตุ
เป็นความขัดแย้งที่สร้าง dynamic ที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้เลยครับ ตลอดทั้งปี ราหูจะอยู่ในเรือนที่ สิบ หรือกัมมะ
การงานอาชีพเพียวๆเลย
ใช่ครับ ส่วนเกตุจะอยู่ตรงข้ามในเรือนที่ สี่ พันธุ ที่หมายถึงบ้านและครอบครัว
อืม
ราหูในเรือนการงานจะสร้างความทะเยอทะยานแบบสุดขีด ผลักดันให้ไล่ล่าความสำเร็จ ชื่อเสียง ตำแหน่ง ความสำเร็จที่ได้มักจะมาจากวิธีคิดที่แตกต่าง นวัตกรรม หรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ในขณะที่ราหูผลักให้ออกไปสู้ข้างนอกสุดตัว เกตุก็ดึงเรื่องที่บ้านไว้ ฟังดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของความสำเร็จในหน้าที่การงานเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสูตรสำเร็จของปัญหาในครอบครัวด้วย
ครับ
มันเหมือนดาบสองคมที่คมกริบทั้งสองด้านเลย แบบนี้แล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์จะไปรอดได้ยังไงล่ะคะ
นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ชาวพฤษภต้องเจอ เกตุในเรือนที่ สี่ จะสร้างความรู้สึกแปลกแยกในบ้าน หรือที่เรียกว่า domestic detachment ขึ้นมา
อืม
อาจจะรู้สึกห่างเหินกับคนในครอบครัว หรือบ้านมีปัญหาจุกจิกให้ซ่อมแซมตลอดเวลา มันคือสัญญาณทางโหราศาสตร์ ที่บอกให้เราต้องปล่อยวางความสุขสบายในพื้นที่ส่วนตัว แล้วออกไปลุยโลกภายนอก
อ๋อ
เพื่อสร้างความสำเร็จตามพลังของราหู มันบีบให้เราต้องเลือกโฟกัสครับ
โห ฟังภาพรวมดาวทั้งสามกลุ่มแล้ว เหมือนจักรวาลกำลังบอกชาวพฤษภว่า ออกไปข้างนอกซะ ไปสร้างตัวตนไปสร้างความสำเร็จข้างนอกนู่น ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอในปีนี้
ประมาณนั้นเลยครับ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามที่ว่า แล้วทั้งหมดนี้จะแปลความหมายในชีวิตจริงออกมาเป็นภาพแบบไหน เรามาเริ่มจากเรื่องการงานที่ดูจะโดดเด่นที่สุดก่อนเลยค่ะ
ด้านการงานอาชีพในรายงานเรียกว่าเป็นปีทองแห่งการสร้างตัวตนเลยครับ
ปีทองเลย
เพราะมันเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมาก คือ แรงผลักดันที่ไร้ขีดจำกัดจากราหู มาเจอกับผลลัพธ์ที่จับต้องได้และมั่นคงจากดาวเสาร์
ค่ะ
สำหรับพนักงานประจำนะ ปีนี้คือปีแห่งการเลื่อนขั้นและขยายอำนาจ แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้ศิลปะการนำเสนอ หรือ personal branding ควบคู่ไปกับผลงานที่จับต้องได้ด้วย
อ๋อ ต้อง present ตัวเองเก่งๆด้วย
ใช่ครับ แล้วจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิง หรืออายุน้อยกว่าเราจะเห็นผลงานเราเป็นพิเศษเลยครับ
แล้วสำหรับคนทำธุรกิจหรือผู้ประกอบการล่ะคะ
มีสิ่งที่เรียกว่า หน้าต่างทองคำหรือ Golden Window รออยู่เลยครับ คือช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม
ช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุจจุ
ถูกต้องครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งหรือ Logistics การสอน Education นายหน้า Brokerage และสื่อออนไลน์ทุกประเภท จะทำกำไรมหาศาล พูดง่ายๆ คือ ช่วงนั้นใครทำธุรกิจพวกนี้แล้วไม่รวยนี่ต้องพิจารณาตัวเองแล้วครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะคะ
แต่มีคำเตือนตัวโตๆคือ ด้วยอิทธิพลของเกตุในเรือนที่ สี่ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเก็งกำไร อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักในปีนี้ครับ
น่าทึ่งมากที่การสร้างตัวตนในสายอาชีพมันชัดเจนขนาดนี้ แต่คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเงินล่ะคะ ความรุ่งโรจน์ที่ว่านี้มันแปลงเป็นตัวเลขในบัญชีได้จริง ๆ หรือเป็นแค่การสร้างชื่อเสียงไปก่อน
แปลงเป็นตัวเลขได้จริง ๆ และสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์เลยครับ ด้านการเงินเป็นปีแห่งความมั่งคั่งจากการสื่อสารและการสะสมเลยครับ ในช่วงครึ่งปีแรก มกราถึงพฤษภา
ค่ะ
สภาพคล่องจะสูงมาก รายได้เข้ามาจากหลายทาง ควรเน้นลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เพื่อรักษาเงินต้น
เช่น ทองคำหรือพันธบัตร
ใช่ครับ อะไรแบบนั้น
พอถึงครึ่งปีหลังที่ดาวพฤหัสย้ายแล้ว รูปแบบรายได้จะเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยครับ พอเข้าสู่ช่วงมิถุนายนถึงตุลาคม รูปแบบรายได้จะกลายเป็นรายได้จากทักษะหรือ skill based income
อ๋อ
เช่น ค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น งานเขียน หรือรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในรายงานถึงกับบอกว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในรอบหลายปี ที่จะปลดหนี้ก้อนโตได้สำเร็จเลยทีเดียว
โอเค การงานการเงินดูเหมือนจะพุ่งทะยาน แต่เมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วว่า มันมีราคาที่ต้องจ่าย ในรายงานถึงกับบอกว่าเรื่องความรักและครอบครัวเป็นจุดเปราะบางที่สุดของปีนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นความซับซ้อนที่เกิดจากแรงดึงดูดที่ขัดแย้งกัน ระหว่างเสน่ห์ทางสังคม ที่เรามีมากขึ้นจนคนอยากเข้าหา กับความโดดเดี่ยวในบ้านที่เกตกำลังสร้างขึ้นมา
อืม
สำหรับคนโสดนะ มีโอกาสเจอรักแท้สูงมาก โดยเฉพาะครึ่งปีหลัง อาจจะเจอผ่านการเดินทาง การคุยกันออนไลน์ หรือเพื่อนฝูงพี่น้องแนะนำให้
ค่ะ
ลักษณะของคนที่จะเข้ามาก็จะเป็นคนอบอุ่น ดูแลเก่ง อาจจะทำงานสายการสอน การแพทย์ ซึ่งเป็นอิทธิพลจากราศีกรกฎที่ดาวพฤหัสอยู่ครับ
แต่สำหรับคนมีคู่หรือครอบครัวนี่คือบททดสอบของจริง
เป็นความท้าทายหลักของปีเลยครับ อิทธิพลของเกตในเรือนที่ สี่ จะสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่าบ้านร้อนขึ้นมา
โห คำว่าบ้านร้อนนี่เห็นภาพเลยค่ะ มันคือความรู้สึกที่ว่าพอเลิกงานแล้วไม่อยากกลับบ้านหรือเปล่าคะ แบบว่ายอมนั่งรถติดเล่นๆดีกว่าต้องกลับไปเจอความอึดอัดที่บ้านอะไรแบบนั้น
แบบนั้นเลยครับ คือรู้สึกไม่อยากอยู่บ้าน หรือมีเรื่องขัดแย้งจุกจิกกับคนในครอบครัวตลอดเวลา ตัวอยู่บ้านแต่ใจลอยไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อืม
แต่ในทางโหราศาสตร์ก็มีทางแก้นะครับ คือการปรับพลังงานในบ้านให้สอดคล้องกับพลังงานของเกตุ
ทำยังไงคะ
คือการจัดบ้านใหม่ ให้บ้านโล่ง โปร่ง สะอาดในสไตล์มินิมอล หรือจัดมุมสงบสงบสำหรับสวดมนต์ทำสมาธิ
อ๋อ
เพราะพลังงานของเกตุคือความว่างเปล่าและความสงบ การทำแบบนี้จะช่วยลดแรงปะทะได้เยอะครับ
เป็นการแก้เคล็ดที่จับต้องได้และดีต่อใจด้วยนะฉันว่า แต่พอต้องลุยงานหนักขนาดนี้ แถมยังต้องมาจัดการเรื่องในบ้านให้วุ่นวายอีก คำถามคือ แล้วสุขภาพจะไหวเหรอคะ
โดยรวมแล้วพื้นฐานสุขภาพจะยังแข็งแรงดีครับ เพราะมีดาวเสาร์ที่ให้ความอดทนคำที่อยู่ แต่ก็มีจุดเสี่ยงที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ สาม จุด
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
จุดแรกคือระบบทางเดินหายใจและลำคอ ชาวพฤษภคนไหนที่มีประวัติภูมิแพ้ ต่อมทอนซิล หรือไทรอยด์อยู่แล้ว ปีนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ จุดที่ สอง คือระบบย่อยอาหารครับ
อืม
อาจเกิดภาวะกินตามอารมณ์ หรือ emotional eating เพื่อลดความเครียด ซึ่งจะนำไปสู่โรคกระเพาะ หรือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ และจุดสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ความเครียดสะสมที่อาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟเงียบ
Mental burnout
ๆ ใช่ครับ ได้ง่าย ๆ เลย
ฟังดูแล้วสุขภาพจิตนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะปีนี้
สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะเมื่อบ้านอาจจะไม่ใช่ที่พักใจที่ดีที่สุดในปีนี้ รายงานเลยแนะนำให้ชาวพฤษภลองหาสถานที่ที่ สาม หรือ third place ของตัวเองดู
ค่ะ
เช่น สวนสาธารณะเงียบๆ ห้องสมุด หรือคาเฟ่ที่รู้สึกสบายใจ เพื่อใช้เป็นที่พักผ่อนทางจิตใจจริง ๆ และแน่นอนว่าการทำสมาธิจะช่วยปรับสมดุลได้มากครับ
เป็นปีที่ต้องบริหารจัดการพลังงานชีวิตแบบสุดๆ เลยนะคะ นอกจากภาพรวมแล้วในรายงานนี้มีข้อแนะนำเชิงปฏิบัติจากโหราศาสตร์ไทยด้วย ซึ่งฉันว่าน่าสนใจและเอาไปใช้ได้เลย
ครับ เป็นเคล็ดลับเสริมดวงที่ทำได้จริง เริ่มจากสีมงคลก่อนเลยครับ
ค่ะ
ปีนี้สีที่ส่งเสริมชาวพฤษภคือสีเขียวมรกตจะช่วยดูดซับ สีชมพูช่วยเสริมเมตตาให้คนเอ็นดู และสีครีมหรือขาวนวลจะช่วยเสริมปัญญาในการตัดสินใจ ส่วนสีที่ควรเลี่ยงในวันสำคัญสำคัญก็คือสีเทาดำครับ
แล้วเรื่องการทำบุญล่ะคะ มีแนะนำเฉพาะเจาะจงไหม
มีแนะนำตามดาวแต่ละดวงเลยครับ เพื่อแก้เคล็ดดาวเสาร์ก็ให้ทำบุญกับคนชราหรือผู้พิการทางสายตา
อืม
เพื่อแก้เคล็ดเกตุที่ส่งผลกับเรื่องบ้าน ก็ให้บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ หรือทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ และเพื่อเสริมบารมีดาวพฤหัสที่เป็นมหาอุจจุให้เต็มที่ ก็ให้ถวายสังฆทานยา หรือเป็นเจ้าภาพบวชพระเณรจะดีมากๆครับ
มีเรื่องฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ เป็นเคล็ดง่าย ๆ ที่ทำได้ที่บ้านเลย คือที่ทิศตะวันออกของบ้าน ให้ตั้งแจกันดอกไม้สีเหลืองสดใสเพื่อรับพลังจากดาวพฤหัส
ค่ะ
ส่วนทิศเหนือให้วางวัตถุที่เป็นโลหะแวววาว หรือโมบายโลหะ เพื่อกระตุ้นโชคด้านการงานจากราหูครับ
พอฟังมาทั้งหมดสรุปได้เลยว่าปี สอง
ห้าหกเก้า สำหรับชาวราศีพฤษภก็เปรียบเสมือนการได้รับบัตรผ่านทางด่วนจากจักรวาลเลยจริงๆ
ใช่เลย
ไม่ใช่ปีของการค่อยๆ วางเสาเข็ม แต่เป็นปีของการขึ้นโครงสร้างตึกระฟ้าของชีวิตเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ กุญแจสำคัญคือการรักษาสมดุลให้ได้ระหว่างความทะเยอทะยานในโลกภายนอก กับความสงบในโลกภายใน
อืม
ความท้าทายที่สุดคือการบริหารจัดการปัญหาในบ้าน ในขณะที่เรื่องนอกบ้านกำลังพุ่งทะยานอย่างเต็มที่ แต่ถ้าทำได้สำเร็จนะ ความสำเร็จในปีนี้จะเป็นรากฐานที่มั่นคงไปอีก สิบสอง ปีข้างหน้าเลยทีเดียว
รายงานฉบับนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่การสื่อสารกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภ มันเลยทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดส่งท้ายว่า
ครับ
ถ้ามองข้ามเรื่องงานหรือเรื่องเงินไปก่อน หากคำพูดของเรามีพลังถึงขนาดเปลี่ยนเป็นทองคำได้จริง ๆ สารหรือข้อความที่สำคัญที่สุดที่ชาวราศีพฤษภอยากจะสื่อออกไปสู่โลกในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดนี้ คืออะไร และมรดกที่ยั่งยืนอะไรที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ ไม่ใช่แค่ด้วยการกระทำแต่ด้วยเสียงของตัวเองคะ